มีหน่อไม้จ้าแล้วก็มีผักดองพี่สาวเฮ็ดไว้ จ้า กับข้าวตอนเที่ยงจ้ะ ก็ดีมีไก่ เว้ยเอาพวกวิ่ง เด็ก เทศมาจากสวนเขาเองจ้ะ ใส่มะนาวไปลูกลูกหนึ่งกับอีกครึ่ง ใส่มะนาวไปลูกหนึ่งก็ครึ่งพอดีแล้วจ้ะ อ่ำน้ำปูจ้ะ บัว เว้ยเอาพวกวิ่ง เด็ก เทศมาจากสวนเขาเองจ้ะ ก็รู้จ้ะตำไปก่อน เพราะว่า เคยกินน้ำปลาร้าอียี่ห้อหนึ่งเนาะ อันนี้มากินยี่ห้อนี้ แล้วก็เคยตำแต่น้ำก็รู้จ้ะตำไปก่อน เพราะว่า เคยกินน้ำปลาร้าอียี่ห้อหนึ่งเนาะ อันนี้มากินยี่ห้อนี้ แล้วก็เคยตำแต่น้ำตำเองจ้ะ มาเด้อใครอยากกินน้ำ ป้าจะพาไปกินข้าวโอ้บ่เป็นข้าวจ้ะส้มตำพาไปกิน มีหน่อไม้จ้าแล้วก็มีผักดองพี่สาวเฮ็ดไว้ จ้า กับข้าวตอนเที่ยงจ้ะ ก็ดีมีไก่ เว้ยเอาพวกวิ่ง เด็ก เทศมาจากสวนเขาเองจ้ะ ใส่ผงนัวนะจ๊ะ ใส่ผงนัวใส่หน่อยก็ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลายอุ๊บหลายแค่โอ้ก็เป็นอย่าง หลายขวด แค่นี้ผมก็เหลือแล้วจ้ะ ก็รู้จ้ะตำไปก่อน เพราะว่า เคยกินน้ำปลาร้าอียี่ห้อหนึ่งเนาะ อันนี้มากินยี่ห้อนี้ แล้วก็เคยตำแต่น้ำเดี๋ยวจัดใส่จานดูอีกทีหนึ่งจ้ะ มาเด้อจ้ากินส้มตำน้ำกันจ้าจะมีส้มตำแล้วก็มีกระถินด้วยจ้า แล้วก็มีชะอม มาจ้าพี่น้องมาตำส้มตำกินกันจ้า ไปกับที่มะเขือเทศจ้ะ มะเขือเทศกับที่นี่ปูจ้ะมีปูพี่สาวเราที่ไปแล้วก็ประกอบมาจากมะนาวกับที่ใส่ใส่ไปที่เลยจ้ะ เว้ยเอาพวกวิ่ง เด็ก เทศมาจากสวนเขาเองจ้ะ เว้ยเอาพวกวิ่ง เด็ก เทศมาจากสวนเขาเองจ้ะ ซื้อมาตัวหนึ่งกะ แบ่งกินไปแล้วเนาะอันนี้ก็เนื้อทอดทอดเพิ่งทอด มาจ้าพี่น้องมาตำส้มตำกินกันจ้ะ ไปกับที่มะเขือเทศจ้ะมะเขือเทศกับที่นี่ปูจ้ะมีปูพี่สาวเราที่ไปแล้วก็ประกอบมาจากมะนาวกับที่ใส่ใส่ไปที่เลยจ้ะ สีสันคือภาษา เอาตำไปกับโคกวิ่งหนีไปจ้ะ ซิมไปแล้วแหละวะ ได้ยินเสียงรถเดี๋ยวจัดใส่จานดูอีกทีหนึ่งจ้ะ มาเด้อจ้ากินส้มตำน้ำกันจ้าจะมีส้มตำแล้วก็มีกระถินด้วยจ้า แล้วก็มีชะอม ซื้อมาตัวหนึ่งกะ แบ่งกินไปแล้วเนาะอันนี้ก็เนื้อทอดทอดเพิ่งทอด มาจ้าพี่น้องมาตำส้มตำกินกันจ้ะ ไปกับที่มะเขือเทศจ้ะ มะเขือเทศกับที่นี่ปูจ้ะมีปูที่สาวเราที่ไปแล้วก็ประกอบมาจากมะนาวกับที่ใส่ใส่ไปกับที่เลยจ้ะ ส้มตำจ้ะส้มตำแซ่บๆน้ำกันจ้า สีสันคือภาษา เอาตำไปกับโคกวิ่งหนีไปจ้ะ ซิมไปแล้วแหละวะ ได้ยินเสียงรถก็รู้จ้ะตำไปก่อน เพราะว่า เคยกินน้ำปลาร้าอีกยี่ห้อหนึ่งเนาะ อันนี้มากินยี่ห้อนี้ แล้วก็เคยตำแต่น้ำเอ่อน้ำปูจ้ะ บัว ใส่มะกอกลูกหนึ่งจ้ะใส่มะกอกลูกหนึ่งพี่สาวบอกให้ใส่ลูกเดียวพอ ปูปูเราใส่ไปไหนดูดิต้องบอกใส่ปูน้ำบีบจังเลยจ้ะ ตำเองจ้ะ มาเด้อใครอยากกินน้ำ ป้าจะพาไปกินข้าวโอ้บ่เป็นข้าวจ้ะส้มตำพาไปกิน เดี๋ยวจัดใส่จานดูอีกทีหนึ่งจ้ะ มาเด้อจ้ากินส้มตำน้ำกันจ้าจะมีส้มตำแล้วก็มีกระถินด้วยจ้า แล้วก็มีชะอม แซ่บแล้ว ตุสากรูปไหน ซื้อมาตัวหนึ่งกะ แบ่งกินไปแล้วเนาะอันนี้ก็เนื้อทอดทอดเพิ่งทอดซื้อมาตัวหนึ่งกะ แบ่งกินไปแล้วเนาะอันนี้ก็เนื้อทอดทอดเพิ่งทอด เดี๋ยวจัดใส่จานดูอีกทีหนึ่งจ้ะ มาเด้อจ้ากินส้มตำน้ำกันจ้าจะมีส้มตำแล้วก็มีกระถินด้วยจ้า แล้วก็มีชะอม เดี๋ยวจัดใส่จานดูอีกทีหนึ่งจ้ะ มาเด้อจ้ากินส้มตำน้ำกันจ้าจะมีส้มตำแล้วก็มีกระถินด้วยจ้า แล้วก็มีชะอม ตำเองจ้ะ มาเด้อใครอยากกินน้ำ ป้าจะพาไปกินข้าวโอ้บ่เป็นข้าวจ้ะส้มตำพาไปกิน เดี๋ยวจัดใส่จานดูอีกทีหนึ่งจ้ะ มาเด้อจ้ากินส้มตำน้ำกันจ้าจะมีส้มตำแล้วก็มีกระถินด้วยจ้า แล้วก็มีชะอม ก็รู้จ้ะตำไปก่อน เพราะว่า เคยกินน้ำปลาร้าอีกยี่ห้อหนึ่งเนาะ อันนี้มากินยี่ห้อนี้ แล้วก็เคยตำแต่น้ำสีสันคือภาษา เอาตำไปกับโคกวิ่งหนีไปจ้ะ ซิมไปแล้วแหละวะ ได้ยินเสียงรถ เดี๋ยวมัน ใส่มะละกอเข้าไป ส้มตำจ้ะส้มตำแซ่บๆน้ำกันจ้า ซื้อมาตัวหนึ่งกะ แบ่งกินไปแล้วเนาะอันนี้ก็เนื้อทอดทอดเพิ่งทอด เว้ยเอาพวกวิ่ง เทศมาจากสวนเขาเองจ้ะ มีหน่อไม้จ้าแล้วก็มีผักดองพี่สาวเฮ็ดไว้ จ้ะ กับข้าวตอนเที่ยงจ้ะ ก็ดีมีไก่ ตำเองจ้ะ มาเด้อใครอยากกินน้ำ ป้าจะพาไปกินข้าวโอ้บ่เป็นข้าวจ้ะส้มตำพาไปกิน ก็รู้จ้ะตำไปก่อน เพราะว่า เคยกินน้ำปลาร้าอีกยี่ห้อหนึ่งเนาะ อันนี้มากินยี่ห้อนี้ แล้วก็เคยตำแต่น้ำ เว้ยเอาพวกวิ่ง เทศมาจากสวนเขาเองจ้ะ น้ำเอ่อน้ำปูจ้ะ บ่ มาใหม่ๆจ้ะ กับข้าวหลายอย่างอยู่จ้ะคือบ่เน้นข้าวเนาะกินเล่นๆจ้ะ มาบ้านเฮาอยากกินหยังก็ได้กินจ้ะ เห็นบ่จ้ะ สีสันคือบ่จ้า เอาตำไปกับโคกวิ่งหนีไปจ้ะ ซิมไปแล้วแหละวะ ได้ยินเสียงรถ ซื้อมาตัวหนึ่งกะ แบ่งกินไปแล้วเนาะอันนี้ก็เนื้อทอดทอดเพิ่งทอด ตำเองจ้ะ มาเด้อใครอยากกินน้ำ ป้าจะพาไปกินข้าวโอ้บ่เป็นข้าวจ้ะส้มตำพาไปกิน ใส่มะนาวไปลูกลูกหนึ่งแต่อีกครึ่ง ใส่มะนาวไปลูกหนึ่งก็ครึ่งพอดีแล้วจ้ะ ชอบใส่น้ำปูแต่ว่าที่นี่ก็มีแต่น้ำปู มีหน่อไม้จ้าแล้วก็มีผักดองพี่สาวเฮ็ดไว้ จ้ะ กับข้าวตอนเที่ยงจ้ะ ก็ดีมีไก่ส้มตำจ้ะส้มตำแซ่บๆน้ำกันจ้า นี่ใส่ถาดไปเลยจ้ะ ใส่ถาดใหญ่ๆไปเลย ใส่มะละกอเข้าไป เด้อจ้ะ พอแล้ว ตามที่โคกเบลอเลยจ้ะ แซ่บแซ่บ มาจ้าพี่น้องมาตำส้มตำกินกันจ้ะ ไปกับที่มะเขือเทศจ้ะ มะเขือเทศกับที่นี่ปูจ้ะมีปูพี่สาวเราเก็บไว้แล้วก็ประกอบมาจากมะนาวกับที่ใส่ใส่ไปกับที่เลยจ้ะ ชอบใส่น้ำปูแต่ว่าที่นี่ก็มีแต่น้ำปู สีสันคือภาษา เอาตำไปกับโคกวิ่งหนีไปจ้ะ ซิมไปแล้วแหละวะ อาจจะได้ยินเสียงรถเนี่ยด้วยจ้ะ อืม พอแล้ว ส้มตำจ้ะส้มตำแซ่บๆน้ำกันจ้า มีหน่อไม้จ้าแล้วก็มีผักดองพี่สาวเฮ็ดไว้ จ้ะ กับข้าวตอนเที่ยงจ้ะ ก็ดีมีไก่ มีหน่อไม้จ้าแล้วก็มีผักดองพี่สาวเฮ็ดไว้ จ้ะ